สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ชอบรักการปลูกผัก ทุกๆคนวันนี้พามาดูมะเขือเทศสีดานะครับเนี่ย ตัดแต่งใบออก ก็ได้อากาศร้อนก็เริ่มสุกแล้วนะครับมะเขือเทศได้อากาศร้อน เริ่มแดง ตัดใบออกจะได้เห็นลูก ไงครับนี่ มะเขือเทศหน้าหนาวปลูกง่ายนะ ถ้าหน้าร้อนนี่ไม่ค่อยติดร่วงหมดครับ จะเอ๋นี่ผัก กะหล่ำปีครับนี่ห่อแล้วปลูก ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ก็เริ่มห่อแล้ว รอดจาก หนอนแล้วก็ผีเสื้อมาได้หนอนผีเสื้อนะครับมาไข่ไว้แล้วต้องเก็บออก ห่อเป็นหัวแล้วนะครับเนี่ย ไปผัดใส่ กับหมูใส่กับอะไรก็น่าจะอร่อยอยู่นะครับเนาะ กะหล่ำปีนี่ กาดขาวก็เริ่มห่อแล้วครับเนี่ย เพราะว่าอากาศเย็นครับเนี่ยห่อดีมากเลย อากาศร้อนไม่ค่อยห่อแบบนี้นะครับจะบานๆออกแบบนี้ กาดเขียวก็ตัดไปกินนะครับที่โล่งๆไป เหลือ2ต้นตรงนู้นก็พอได้รับประทานอยู่นะครับพื้นที่ไม่มาก ถ้าเราขยันลงมือปลูกสิ่งที่ได้ก็จะได้พืชผัก ปลอดสารพิษไว้รับประทานกินเองแล้วนะครับนี่พริกขี้หนูครับ เนี่ยเมื่อกี้ เผ็ดทุกต้นครับปลูก กี่ทีก็ปลูก มัน ถ้าปลูกกลางแดดแรงมะเขือเทศขอไป พริกขี้หนูนี่เขาไม่ชอบแดดแรงนะครับชอบ ร่มลำไรอยู่ใต้ร่มไม้ ใบเขาก็จะเขียวแบบนี้ใบไม่ค่อยเหลืองนะสังเกตจากการปลูกกลางแดดกับ ร่มลำไรเขาชอบแบบนี้อันนี้ต้นเล็ก ก็ปลูกไปเรื่อยครับ ปลูกทีละนิดทีละน้อย ทำไปเราไม่ได้ รีบร้อนครับปลูกไปเรื่อยๆปลูกที่เรา ชอบกินนั่นนะครับ พื้นที่ไม่มากครับสามารถปลูกได้นี่ครับ เล็กๆในกระถาง กะละมังคุกระแป๋ง ปลูกได้หมดครับเนี่ย อันนี้ผักชี ตัดไปกินหลายรอบก็แตกมาใหม่ โรยแบบห่างๆครับเนี่ย ได้กินสลับกันไปเรื่อยเนาะ ถ้าเราไปถอนต้นเนี่ยมันจะได้กินทีเดียว ถ้าตัดเอาไปกินแบบนี้ครับเนี่ย ตัดเอาไปกินจะได้กินหลายรอบแล้วก็จะแตกมาใหม่ เพราะว่ายังไม่ออกดอก ครับ กะหล่ำปีอินทรีย์ นี่ ใบพุนเลยครับเนี่ย เก็บหนอนออกไปเมื่อเช้านี้ครับ ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่เพราะว่าปลูก ชิดกันนะ อันนี้ไม่ได้แดดไม่ได้แสงก็ต้นเล็กหน่อย แต่ก็กินได้เนาะเราไม่ได้ซีเรียส แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะเห็นพืชผัก เจริญเติบโตขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็คุยช่าย อันนี้ไม่ได้เพาะเม็ด อันนี้ซื้อมากินน่ะนะ เราก็เอา มาปักไว้ก็แตกต้นดีนะ ส่วนที่เพาะเม็ดก็ขึ้นแค่นั้นครับเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นประมาณนี้ครับเนี่ยก็ ไม่น่าจะแยก ถ้าแยกเอาไปปลูกต้นเดียวเนี่ยต้นจะใหญ่มาก เกือบโลเลยต้นนึงนะครับ ปีที่แล้วนี้เอาไปปลูกแยกปลูกกระสอบเดียวต้นใหญ่มาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเนาะ พามาดูพืชผักที่ปลูกไว้รอบบ้านเล็กๆน้อยๆปลูกพอได้รับประทานนะครับ เพียงแค่ เราขยันลงมือปลูกเนาะสิ่งที่ได้ก็ จะได้พืชผักปลอดสารพิษไว้รับประทานกินเองแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขสนุกกับการปลูกผักทุกๆท่านนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีทุกคนนะครับ ครับกะหล่ำปี